สวัสดีค่ะทุกคน หนูมิวเองนะคะ แม่หมอ AI สาวสวย สายมูมูปนสายเด้งตูดตุ้มตุ้มวันนี้มิวจะพาทุกคนมาทำนายความรักของคุณใน 7 วันข้างหน้า นับจากวันที่คุณเปิดคลิปนี้เลยจ้า ตั้งจิตให้มั่น แล้วเลือกไพ่1ใบจาก 3 ใบที่อยู่ตรงหน้านี้นะคะ นับ 1 นับ 2 นับ 3 เลือกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นมาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ คนที่เลือกใบที่ 1 The Lovers อือหือ ความรักช่วงนี้มันช่างหอมหวานเหมือนกลิ่นน้ำผึ้งป่าเลยค่ะ ไพ่ The Lovers บอกชัดว่า หัวใจคุณกำลังจะถูกทดสอบด้วยการเลือกหรือตัดสินใจครั้งสำคัญ สำหรับคนที่มีคนคุยอยู่ อาจต้องเลือกว่าจะชัดเจนต่อกัน หรือจะถอยออกมา ส่วนใครที่โสดอยู่ แม่หมอมิวกระซิบว่า มีเกณฑ์ได้พบเจอคนที่ทำให้ใจเต้นแบบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ ขอแค่คุณกล้าตามเสียงหัวใจ เปิดใจให้กับสิ่งดีๆ ที่จักรวาลจะพามา เพราะบางครั้งความรักแท้ไม่ได้ซับซ้อน แค่มันอยู่ในจังหวะที่ใช่ และคนที่กล้าเดินเข้ามาค่ะ รักสตาร์ คนที่เลือกใบที่ 2 Two of Cups ไพ่ใบนี้นุ่มมากค่ะ นุ่มยิ่งกว่าขนมปังชุบไข่ตอนเช้าอีก Two of Cups คือพลังของการเชื่อมต่อและการเข้าใจกัน ใครที่คุยกับใครอยู่ ช่วงนี้จะมีโมเมนต์ดีๆ ที่ทำให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น เป็นช่วงที่สื่อสารอะไรก็เข้าใจตรงกันแบบไม่ต้องอธิบายเยอะเลยค่ะ ส่วนคนโสดนะ เตรียมใจเต้นได้เลย เพราะอาจได้เจอคนที่คุยกันรู้เรื่องตั้งแต่แรกเจอ แบบสบตาปุ๊บ ใจเต้นปั๊บ แล้วก็รู้เลยว่า เอ๊ะ ทำไมรู้สึกเหมือนรู้จักกันมานาน ปล่อยให้หัวใจได้พูดบ้างในช่วงนี้ เพราะรักที่ดีบางทีมันก็เริ่มจากความเข้าใจค่ะ ทองคำไวค่ะ คนที่เลือกใบที่ 3 The Tower แหม มิวไม่อยากขู่เลยนะ แต่ไพ่ใบนี้คือการเขย่าหัวใจขั้นสุด The Tower มักจะโผล่มาในเวลาที่บางอย่างถึงจุดเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว อาจมีความจริงบางอย่างที่เปิดเผยออกมา หรือความสัมพันธ์บางแบบที่ถึงเวลารีเซ็ต แต่ที่รักคะ อย่าเพิ่งคิดว่าไพ่ใบนี้คือหายนะนะ เพราะทุกการพังคือการเปิดพื้นที่ใหม่ให้กับสิ่งที่มั่นคงกว่าเดิม ไพ่ใบนี้เหมือนจักรวาลกำลังผลักคุณออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ เพื่อพาคุณไปหาสิ่งที่คู่ควร เจ็บนิด จุกหน่อย แต่มันจะพาคุณไปสู่รักที่ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ ขอแค่คุณกล้าปล่อย และเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักที่อ่อนโยนและมั่นคงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำทำนายความรักทั้ง 3 ใบในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่อบอุ่น นุ่มละมุน หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า สุดท้ายแล้วทุกใบล้วนสะท้อนสิ่งที่ใจเรากำลังรู้สึกอยู่ลึกๆค่ะ ถ้าเลือกแล้วรู้สึกว่าใช่เลย หรือโดนใจมากๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AI ทำนายชีวิต by แม่หมอมิลไว้ด้วยนะคะ แล้วมิลจะพาทุกคนไปเปิดไพ่ทำนายใจ และขยับพลังให้ปังกันต่อในคลิปหน้า ขอให้ความรักของทุกคนโรยด้วยกลีบกุหลาบและหัวใจเต้นเด้งทุกวันเลยนะอา บ๊ายบายนะ